สปสช.ร่วมกับ แปด หน่วยงานหนุนดูแลคนไทยไร้สถานะให้เข้าถึงบริการสุขภาพโดยยืนยันหลักการนะคะว่าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะ นายแสวงหอมนานที่ปรึกษาสปสช.เขต ห้า ราชบุรีนะคะบอกว่าหลังจากการลงนามความร่วมมือพัฒนาการเข้าถึงสิทธิหลักประกันสุขภาพของคนไทยที่มีปัญหาสถานะทางทะเบียนไปเมื่อต้นกรกฎาคมที่ผ่านมาก็พบว่าเกิดการทำงานที่เป็นรูปธรรมมีการจัดตั้งศูนย์ประสานงานแก้ปัญหาสถานะทางทะเบียนเพื่อให้สถานะกับคนที่อยู่ในประเทศไทยแต่ต้องพิสูจน์ยืนยันสถานะอย่างกรณีของนายตะวันกล้าหาญได้ผ่านการประสานงานร่วมกันจากหลายหน่วยงานในการพิสูจน์สถานะใช้วิธียื่นแสดงหลักฐานว่ามีพ่อที่มีบัตรประชาชนเป็นคนไทยนะคะแต่ด้วยความที่เป็นคนทำงานแบบไร้บ้านย้ายที่อยู่ไปทำงานก่อสร้างหลายจังหวัดและไม่มีหลักฐานการเกิดให้กับลูกก็ต้องยืนยันความเป็นพ่อลูกกันจริงด้วยการตรวจ ดี เอ็น เอ ซึ่งปกติมีค่าใช้จ่าย แปดพัน บาทแต่ได้รับการยกเว้นจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ตามที่ได้ลงนาม เอ็ม โอ ยู เอาไว้ล่าสุดนายตะวันมีบัตรประชาชนแล้วค่ะ ที่ปรึกษาสปสช.เขต ห้า บอกด้วยนะคะว่าสปสช.มีหน้าที่ดำเนินงานจัดระบบข้อมูลสารสนเทศสำหรับบุคคลที่มีปัญหาสถานะทางทะเบียนแบบไร้รอยต่อลงทะเบียนสิทธิ์ในการบริการสุขภาพให้แก่บุคคลที่ได้รับการพิสูจน์สถานะทางทะเบียนว่าเป็นคนไทยแล้วและให้คำปรึกษาพัฒนาการเข้าถึงสิทธิ์ในการในหลักประกันสุขภาพกรณีของนายตะวันถือเป็นความร่วมมือของทั้งเก้าหน่วยงานผ่านเครือข่ายองค์กรประชาชนในระดับพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีถือเป็นก้าวสำคัญที่ช่วยเติมเต็มนโยบายของรัฐบาลด้านสิทธิในการเข้าถึงบริการสุขภาพลดความเหลื่อมล้ำไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะ